สวัสดีครับทุกคนพบกับแบงค์ร้อยลำเพลิน Official นะครับผม วันนี้ ออกมาหาของกินครับ ยกท้ายให้หน่อย ยกท้ายให้หน่อย อู้แบบ ถ้าต่างชาติ
มีฮอดต่างชาติ
ได้ทางไหนก่อนอ่ะทางนู้นปะ มันเดินยังไงอ่ะ
สรุปไปไหนก่อน ตามติดชีวิตดาราสาวท่านหนึ่ง
วันนี้ วันนี้แสดงอยู่ที่คล้องชัยนะครับบ้านอย่าง
ของชัยพัฒนา
บ้านยัง
ของชัยพัฒนา อยู่ที่เทศบาลคลองชัยเลยนะคะทุกคนวันนี้
สวัสดีครับ พ่อเลยครับ
พออยู่ข้างในลูก
เข้าไปแล้วบ่ครับ
จ้าสวัสดีลูกเข้าไปแล้ว
ไม่ได้กินข้าวแล้วบ่ครับ
เนี่ยกำลังมาหาพี่แบ่งกินหยัง
กำลังมาคือกันครับ
กินหยังล่ะ
ยางมึงก่อน
จะกินอะไร
เดี๋ยวเดินดูก่อนไม่ <laughs> เดี๋ยวเดินดูก่อนเดี๋ยวมานะ
ไปค่ะ
แม่
เออ
เรื่องนะครับแล้วก็ช่องพ่อไทยสุรินทร์ด้วยนะ
หนึ่ง
เรื่องสตอรี่ค่ะ
ครับ โอ้ยยังให้ลูกชายอยู่แม่ขอบคุณครับ
แล้วกินแล้ว
เอาคนไทยรูปอันร้านตะบะฮุงลงร้านเลย
อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าพี่แบงค์
นี่ครับร้านตำบักหุ่งครับดูกล้องเนี่ย
อันนี้หรือเปล่านี่
ใช่ครับ ใช่ที่ไม่ฉายผมส่อง
โอ้โห มีการถ่ายลงกลุ่มเลยนะเออ
แม่ล่ะ
ต้องลองไหมนี่
ขอบคุณแม่เอื้องนะครับผมแล้วก็พ่อไทยนะครับช่องเอื้องสตอรี่นะครับผมแล้วก็ช่อง ไทยสุรินทร์นะครับผม Channel นะครับ
ได้ค่ะ
แม่ก็สิให้ตลอดนะครับผมถ้าเกิดแม่มาแล้วผมก็สิแล่นหนีแต่ก็แล่นหนีบ่พ้น
แน่นี้กับว่าคนพอได้ดึงไว้ไง
แล้วก็ เพิ่นก็สิเอาไปให้อยู่ถ้าผมบ่เอาเพิ่นก็สิไปให้อยู่หน้าร้านคือเก่าครับผม อุ๊ยมีผลไม้อ่ะหนึ่งแล้ว
ผลไม้
กูเขาก็เกิดก่อนจังมาเนาะ
เมื่อแห้งแล้ว วันนี้ชมฟรีป่ะหรือว่าเขาเขาเก็บเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีครับกดอะไรยังกิน
สวัสดีค่ะ
นี่ไงเดี๋ยวกินไหม
อยากกินอันนี้อ่ะ
ไส้ย่าง อ๋อเอาไหม
แม่นค่ะลูกอุ้ยแม่พ่อใหญ่เอ๋ข่อยราดน้ำจิ้มก็ก็บ่บอกข่อย
โยกเอาอะไร อันนี้ไส้เหรอครับ
จ้าลูกเป็นไส้อ่อน ราดเลยบ่ลูก
ไม่จากบาทครับเนี่ย
ค่ะลูกไม่ละสิบบาทค่ะลูก
อันนี้เด้
พ่อกันค่ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายเองก็ได้
เอาเอาไหมหยกเอากี่ไม้
เอา หนูจะเอาห้าไม้
อืมไปอีก
อย่ามาปวนเอ็งว่าข่อยสิเอาหาไหม
โอ้นี่ไงร้อนๆอ่ะสี่
ร้อนๆเลยลูก
ตีบ่ ตีบ่
ห้าอ่ะครบเป็นร้อยหนึ่งครับ
ร้านเลยบ่ลูกเรียก
อยากแยกครับ
ร้อยอะไรพี่แบงค์พี่กดปล้นไปแล้วไม้หนึ่งใช่
นี่เดี๋ยว เอาเหรอ
เดี๋ยวเอาแบบธรรมดาไม้หนึ่งก็ได้
มีอีกไหมครับ อะไรลูก เอาอันนี้ไหม
เอาอันนั้นก็ได้
เดี๋ยวเอาดูเพิ่มก็ได้ลูก
เอาน้ำพ่อนมาลูก แยกนะครับผม
โอ้ได้ได้
หนูต้องโอนให้พี่แบงค์ใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้
โอ้ขอบคุณค่ะ
จากแม่เอื้อง
เดี๋ยวดึกๆหนูออกมาหาของกินให้
ไก่เลยเนาะหนังงาน
แต่ว่าหมู่บ้านน่ะตำบักหุ่งแซ่บแห้ง
บอก
แมน
อ๋อตีมาซื้อตำหมักแตงไปพี่กินอยู่หมู่บ้านแต่ไม่รู้ว่าร้านเดียวกันบ่
น่าจะร้านเดียวกัน
ชื่นชมมันบ่ลูก
แมน
แม่นครับ <laughs> ผมเป็นคนบ่จำเลยหมองแสดง
มองมองแสดง
เพราะว่าขับรถไปเรื่อย
แม่จำให้ก็ได้
ขอบคุณครับ
พี่แบงค์จะกินอะไรอ้ายไหนๆก็มามึงมาลำน้ำเขา พี่แบงค์จะกินอะไรอีก
หมดแล้วนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
gift shop ซื้อกิฟไปติดได้ไหม
น้องเธอเป็นเองเอาอันนี้ก็ตำเสลืออันนั้นก็ตำเสลือ
อือฮึ
เสลือแต่ตำอันนี้หนังไก่เอาไหม
ไม่เอา
อันละจากบาทครับเนี่ย
นี่แนวสิได้เสียเงินอยู่บัดนี้ เรื่องมาผม
เอาหนังไก่สี่สิบบาทครับไม่ครับเป็นตาเย็นอยู่เนาะมื้อนี้เพราะว่าต้นไม้หลายแต่ว่าหมู่บ้านนี่อากาศร้อน
บรรยากาศ บรรยากาศต้นไม้หลาย แมน
ร้อนอีหลี
ฮ้อนอีหลี
เอาหยังอีกบ่หยกเรากินแมงทอดแล้วไม่เป็นเลย
หนูกินหยังได้บ่หลายหนูเจ็บฟัน
เอาเหรอไปดึงมาเหรอ
แม่นหนูกินอะไรที่มันอ่อนๆ พี่แบงค์หนูจะกินหม่าล่า
ไก่ย่างแบบนี้
พี่แบงค์เอาไหม
อุ้ยว่าจะถามแบมมีมีเฟซแบมปะ
มีค่ะ
โทรหาแบมให้หน่อยดิมันชอบกินไก่แบบเนี้ย
โทรหาพี่แบงค์ เดี๋ยวเราจะใส่เฟซใดดิมีอยู่ประมาณสองเฟซของไหนเรา
เฟซชุดสีชมพู ชุดชุดใหม่อ่ะ
อ๋ออ๋อ ลำเพลินสีชมพู
แมนแมน
โทรติดอยู่แต่ยังไม่รับ ผลไม้ ฮัลโหลพี่แบมมีไก่ย่างแบบที่พี่แบมชอบไหมพี่แบงค์บอกเอาไหมคะ
เอาอันนี้สองครับ ไก่ย่างโครงไก่ย่างแบบบ้านๆ
ไก่ย่างโครงไก่ย่างแบบบ้าน
เท่าไหร่ครับ
ๆเอาสองไม้พี่แบงค์
โอเค
โอเคครับ ครับ
ยกเอาอะไรปะ
ไม่เอาครับ
เอามะม่วงไปด้วยครับ อันนี้หวานปะ
อืม
เอาอันหนึ่งครับแต่ของน้ำไก่ไก่วะ
<laughs> ห้องน้ำไก่นะ เข้าป่าบ่
ครบหรือเปล่า
ยังเพิ่งเจ็ดนาทีเดี๋ยวหนูไปซื้อน้ำชง
คือโดนแต่
นอดนเนาะ น่ากลัวมากเลยแพนกล่องมาหาเจ้าของ
บรรยากาศหน้างานก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับผมมื้อนี้ก็สิเงียบๆแหน่จักหน่อยเพราะว่าไฟหัวตะมานะครับ
แมน ไปเล่นสไลเดอร์บ่
จะไปซื้ออะไร
ครบ จะไปซื้อน้ำชง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่
มาแล้วไปเฮ็ดงาน
กินไหมพี่แบงค์
ไม่อ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำ
อยากของนะ แม่เอากาแฟค่ะแก้วใหญ่ เนตด้วยค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องผม มื้อนี้นะครับผมพ้อกันอยู่ของชัยพัฒนานะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับทีมงานทุกคนนะครับตอนนี้หน้างานก็ประมาณนี้ครับผมมีของขายของกินนะครับผม แล้วก็เข้าไปในงานผมบ่แน่ใจว่าเป็น อ่าเจ้าภาพเก็บบัตรจักบาทนะครับผมจั่งใดก็ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกันแหน่เด้อครับผมสวัสดีครับ